Hearing me fall in love. Not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love.
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะให้ผลในช่วงเดือนกันยายนทั้งเดือนค่ะการทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะส้มฝากกด Subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะสำหรับชาวตุลเนี่ยส้มมองว่าในเรื่องของดาวศุกร์ซึ่งจริงๆเป็นดาวเจ้าเรือนชะตาคุณด้วยนะคะดาวศุกร์ดาวการเงินดาวแห่งความรักเนี่ยยังอยู่ในเรือนชะตาที่ดีอยู่นะคะเนื่องจากว่าไปอยู่ในเรือนการงานแล้วเดี๋ยวครึ่งเดือนหลังกันยาเขาจะมาอยู่ในเรือนลาภะของคุณส้มมองว่าดีนะคะคนที่เป็นคู่กันเนี่ยถึงยังไงก็แล้วแต่นะคะคุณยังจะส่งเสริมกันในเรื่องของการเป็นคู่ด้วยเป็น partner ชีวิตกันด้วยส่งเสริมกันในเรื่องการงานและการเงินดีมากๆส่วนคนที่เป็นโสดนะคะคนที่เป็นโสดคุณอาจจะอยากได้คนที่แบบเข้ามาแล้วส่งเสริมในเรื่องการงานการเงินได้ด้วยอะค่ะคุณอาจจะได้เจอส้มต้องบอกเลยนะคุณอาจจะได้เจอคนนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกไหมคุณอาจจะได้เจอคนนั้นนะคะในช่วงกันยาทั้งเดือนมีเข้ามานะคะมีคนที่แบบมาเปย์คุณหรือมาส่งเสริมคุณในเรื่องของงานเงินไม่เอาเปรียบคุณอะแฟร์ๆมีเข้ามานะคะโอเคค่ะในเรื่องของไพ่กันบ้างเริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจนมีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า6เดือนขึ้นไปนะคะถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะส้มมองแบบนี้นะว่าในหลายๆคู่เนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ไม่ถูกใจกันบ้างมีเรื่องที่รู้สึกว่า มันแบบว่า ไม่อยากปรับตัวเข้าหากันอะขึ้นไพ่ชาวธนูด้วยนะ Temperance หัวกลับ คือ รู้สึกว่าเราเข้ากันไม่ได้ในบางเรื่อง หรือหลายๆเรื่องเลยนะ นะคะ แต่ว่า มีความคลั่งรักกันเยอะขึ้นในช่วงต้นเดือนกันยาเลย นะคะ ขึ้นไพ่ คิงถือเหรียญหัวกลับนะคะ คือเป็นอารมณ์คลั่งรัก นะคะ หรือการที่เข้ากันไม่ได้เป็นเพราะว่ามีใครบางคนในความสัมพันธ์มีความต้องการ ในเรื่องความคลั่งรัก มีความหลงไหลในตัวอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไป มีความต้องการในเรื่องเชิงทางเพศกับอีกฝ่ายเยอะเกินอะ จนแบบอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบ อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าแบบว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะ มันเยอะเกินก็ได้นะ แต่มันเป็นอารมณ์คลั่งรักละคุณ ถ้าเขาไม่รักคุณอ่ะ เนาะ ถ้าเขาไม่รักคุณอ่ะ เขาก็คงไม่คลั่งรักคุณหรอกนะคะ แต่ว่าส้มจะบอกว่าสำหรับในบางคู่ปัญหามันก็คือการที่ มีใครคนนึงในความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่รู้จักพอในความสัมพันธ์แล้วไปมีคนอื่นอ่ะ นะคะ แล้วมันก็มีปัญหากันด้วยเรื่องนี้ แต่สุดท้ายเนี่ยอาจจะมีการกลับมาคุยนะคะ มาคืนดีกัน นะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นไพ่10เหรียญ 10เหรียญนะ นั่นมันเป็นในเชิงของ partner น่ะ นะคะ อย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นในลักษณะของการที่อยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วรวย อยู่ด้วยแล้วดี นะคะ ส่งเสริมกันในเรื่องของการงานการเงินดี นะคะ ก็เลยทำให้ยอมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อ ซึ่งจะชัดมากๆในช่วงกลางเดือนกันยา นะคะ แต่ถ้าถามว่า มันก็เป็นการยอมอยู่กันในความสัมพันธ์ แต่ว่ามันก็มีเรื่องจุกจิกค่อนข้างเยอะ ซึ่งส้มจะบอกแบบนี้ว่าในหลายคู่อาจจะมีในเรื่องของการแต่งงาน มั่นหมายแต่งงานด้วยนะ ทั้งๆที่มันมีปัญหาแบบนี้นะ มีในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของกันยาเนี่ย ก็อาจจะมีในเรื่องของการที่ตกลงแล้วไม่ทำตามตกลงกันเนี่ยแหละ ในเรื่องความเจ้าชู้บ้าง ในเรื่องของความต้องการที่เยอะไปบ้างนะคะ 8ดาบหัวกลับมีเรื่องคนเก่ากลับเข้ามาด้วยในบางคู่นะคะ แต่ว่า ส้มมองว่ามัน ถึงยังไงก็ยังยึดติดกันอะอารมณ์มันยังยึดติดกันแบบ มันมีความรู้สึก ที่ยึดติดกันอะเพราะว่ารักเขาแล้วเรา ไม่ รู้สึกว่าไม่โดนเอาเปรียบ รักเขาแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รักกับมิจจี้ เนาะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคถึงจะมีความเจ้าชู้หรือว่ามีความต้องการในตัวเราคลั่งรักเราเยอะจนเราแบบบางทีก็รำคาญอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่ามันดีนะ ชาวตุลก็รู้สึกว่ามันดีนะ ถึงแม้ว่าจะมีความอึดอัดใจบ้าง หรือมีเรื่องคนเก่าๆอะไรเข้ามาแต่ก็คลายได้ไว นะคะเน้นแบบไม่ทำงานเน้นแบบไม่คุยกันมีปัญหาเงียบ อาจจะมี ทะเลาะกันเล็กน้อยแต่ก็เงียบเงียบแล้วไปทำงาน เงียบแล้วไปทำงานกันก่อนเดี๋ยวก็กลับมาดีกันเป็นอารมณ์แบบนี้คือเป็นอารมณ์ส้มมองแบบนี้ว่าค่อนข้างที่จะคู่อะนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาคนที่มีคู่อะแต่มีอารมณ์ไว้วางใจต่อกันมากๆต้องบอกแบบนี้นะคะ เป็นอารมณ์ของความไว้วางใจกันว่า ในเรื่องความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราไม่มั่นใจหรอก แต่เรามั่นใจว่า เรามี passion กับคนนี้แหละจริงๆแล้วอะถึงแม้ว่าเราจะรำคาญที่เขามี passion กับเราเยอะเกิน แต่จริงๆเรามี passion กับคนนี้มากที่สุดแหละ เรารักคนนี้มากที่สุดแหละแล้วก็รู้สึกไว้วางใจเขาโดยที่บอกไม่ถูกว่ามันเป็นความไว้วางใจในเรื่องการเงินว่า อาจจะเป็นเพราะเขาเป็นคนขยันน่ะ หรืออาจจะมีความขี้เกียจก็ได้แต่ว่าก็ในส่วนหนึ่งก็ขยันทำงานแล้วเรารู้สึกว่า เขาไม่ใช่มิจจี้มาหลอกเราหรือเอาเปรียบเราในเรื่องเงินนะคะ เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลย ยังยึดติดไปต่อกันแม้ว่าจะมีการไม่พอใจหรือบล็อกใส่กันหรืออะไรแต่มันก็ยังยึดติดในความสัมพันธ์มันก็ยังมีการวนๆ กลับมาในความสัมพันธ์อะ ตัดกันไม่ขาดอารมณ์นั้นเลยแม้ว่าจะมีการบล็อกไปด้วยนะในช่วง ปลายเดือนกันยาน่ะบางคู่มีการบล็อกนะก็ไม่อยากให้ทำ ไม่อยากให้สร้างรอยร้าวนะคะทั้งๆที่คุณยังรักกันอยู่อ่ะ ในเรื่องของผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวตุลนะคะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ เขาพยายามสงบจิตสงบใจมากๆเลยดูดิ เขามีความสับสนข้างในเขาไม่รู้จะเอายังไงกับคุณดีอะ เวลาทะเลาะกันเวลาไม่พอใจกันเขาพยายามไป คิดอยู่กับตัวเองมากๆว่าเขาจะจัดการความสัมพันธ์นี้ยังไงให้มันดี เขาสับสนมากๆ เขาแพ้เสียงในหัวตัวเองอะ เขาแพ้เสียงในหัวตัวเองนะบางทีอะส้มรู้สึกยังไงเขาพยายามที่จะระงับยับยั้งเสียงในหัวตัวเองมากคือถ้าเกิดเขาอะไม่พยายามยับยั้งเสียงในหัวตัวเองเขาทะเลาะกับคุณช้ำไปแหละจริง เขาอยากจะพูด <laughs> ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะ ถ้าเป็นไพ่ใบนี้สำหรับไพ่10ดาบมันคือการตัดไม่ขาดนะคะ มันไม่เหมือน10ดาบในไพ่สำรับอื่นนะส้มมองว่าเขาตัดคุณไม่ขาด ชาวธาตุลมตัดคุณไม่ขาดกุมมิถุนตุล สเตรนค่ะ ชาวสิงห์ ส้มมีความรู้สึกว่าเขามีความสัมพันธ์เก่า ถ้าเกิดความสัมพันธ์ไม่ปกติ อาจจะมีความสัมพันธ์เก่าที่เขาตัดไม่ขาด มีคนคุมเขาอยู่หรือความสัมพันธ์ปกตินั่นแหละ เขาอาจจะเอาคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ปกติเนี่ย นะคะ ที่เขามีคุณเพียงคนเดียว เขารักคุณมากแบบรักคุณมากอะ เขาเป็นคนดื้อนะ เขาเป็นคนดื้อ เขาเป็นราชสีห์เนาะ สเตรนน่า เขาเป็นราชสีห์ เขาเป็นสิงห์ แต่ว่า ยอม เขายอมเขาเชื่องกับคุณ เขายอมเขาเชื่อง เชื่องซึ่งกันและกัน เป็นอารมณ์เชื่องซึ่งกันและกันนะคุณ เหมือนจะดื้อนะ แต่สุดท้ายก็คือแบบ ไปไหนไม่รอด อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ อันนี้ดูดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของ ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ มาดูกันถ้าเกิดไม่ขึ้นธาตุหรือว่าราศีคนของคุณ มาดูตรงนี้ได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับ ชาวตุล คิดอย่างไรทำอย่างไรกับคุณค่ะ นะคะ ขยายความของเขาด้วยเนาะ ในกรณีแรกถ้าเกิดเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ปกติ มีคนเก่าอ่ะ ส้มมองเนาะ ว่าเขากำลังมีความสับสนภายในใจว่าเขาจะเลือกใครดี นะคะ ถามว่าเขารักคุณมากไหม รักคุณมากๆ ตัดคุณไม่ขาดเหมือนกัน และอาจจะมีคนเก่าๆที่เขายังตัดไม่ขาด เขากำลังคิดอยู่กับตัวเองว่าเขาจะเอายังไงดี นะคะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ คือการที่เขามีคุณคนเดียวในความสัมพันธ์ เขา ไม่เคยเชื่องกับใครเท่าเชื่องกับคุณมาก่อนเลย ตัดคุณไม่ขาดด้วยนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยเขาอาจจะอยากจะพูดอะไรที่มันไม่ดีอะ ปากไม่ดีกับคุณออกไป แต่เขาก็ไม่พูดนะ ในเดือนกันยาเขาจะพยายามระงับยับยั้ง <laughs> อารมณ์ของเขา เขาจะพยายามระงับยับยั้งอารมณ์ของเขามาก นะคะ พยายามนั่งสมาธิยุบหนอพองหนอที่จะไม่พูดอะไรที่ไม่ดีออกไป เขาเชื่องกับคุณเพื่อแสดง คือเชื่อฟังคุณน่ะ เพื่อแสดงให้คุณเห็นว่า เวลาที่คุณแนะนำอะไรเขาอะ เวลาที่คุณแนะนำอะไรเขาอะ เขาจะไม่ดื้อนะ เขาจะฟังคุณ เพื่อแสดงให้คุณเห็นในทางอ้อมๆว่าเขารักคุณ เขาอาจจะไม่พูดตรงๆนะ ว่าเขารักคุณนะ แต่เขาจะแสดงออกแบบนี้ อ้อมๆว่า <laughs> เขารักคุณ แล้วใครมันจะไปรู้อะ หมอส้มแพ้เสียงในหัว นะคะ หมอส้มแพ้เสียงในหัวแล้วหนึ่งนะคะ นะคะ แสดงอ้อมๆแบบนี้มันไม่รู้ว่า บางคนเขาก็ไม่รู้ป่ะ นะคะ มาดูกันที่คนโสดค่ะ โสดสนิท โสดมีคนเก่า โสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนเนาะ นะคะ โสดสนิทนะคะ โสดสนิทหรอ มีชาวสิงห์เข้ามานะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลแต่ว่าชาวธาตุไฟกับชาวธาตุลมอาจจะมีคนเก่าๆของเขาอยู่นะ ดูดีๆเนาะที่มาจีบคุณใหม่ๆอย่างนี้เนาะประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นคนที่เคยเจอคุณมาก่อนนะคะ หรือเป็นคนเก่าที่กลับเข้ามาหาคุณได้นะในเดือนกันยานะนะคะมีการกลับมาได้ ซึ่งจะกลับมาในช่วงกลางเดือน ถ้ามีการ take action นะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ถ้ากลับมาเนี่ยเข้ากันไม่ได้หรือไม่กลับ แต่นอกนั้นอีก3ธาตุกลับมาหมดเลยนะคะธาตุดินมังกรพฤษภกันธาตุลมกุมมิถุนตุล ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แต่ตัวคุณเองนะคะ คนโสดสนิทเนี่ยการคุยกันนะคุณอาจจะเท ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบคุณเองคุยแล้วอึดอัด หรือว่ารู้สึกว่าคุยกันแล้วมีการไม่ทำตามสัญญาในเรื่องบางเรื่อง ส้มมองว่าชาวตุลน่ะอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะ แต่ถ้าเกิดกลับเข้ามาแล้วไม่พัฒนาความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์มันเหมือนเดิม ไม่ทำตามสัญญาว่าจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์หรือคุยกันจริงจังขึ้นน่ะ คุณเทหมดเลย หรือบล็อกเลยนะคะ ชาวตุลคือเด็ดขาดมากจริงๆนะคะ มีสายเปย์เข้ามาด้วยนะ เปย์คุณหนักๆอ่ะ หรือคุณไปเปย์เขาก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเนี่ยกลับเข้ามาคุยกันไม่รู้เรื่องหรือคนใหม่เข้ามา แม้ว่าจะเปย์คุณหรือคุณเปย์เขายังไงก็ตามมารู้สึกรักมากแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการขยับเขยื้อนเลื่อนความสัมพันธ์นะคะ คุยกันไม่รู้เรื่องในเรื่องของการทำตามสัญญาอะไรบางอย่างคุณก็พร้อมที่จะไม่ทำตามสัญญาหรือสัจจะในบางเรื่องเช่นเดียวกันค่ะนะคะ คนที่คบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะคะ ในการคุยกันนะคะมันจะมีการลงตัวลงใจกันค่อนข้างเยอะตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนเลย แต่ว่าอาจจะมารู้ทีหลังว่ามีเรื่องบางเรื่องที่เราไม่เข้ากันเหมือนกัน แต่ก็มีการทนคบไปก็มีนะ คบไปจนจะถึงแบบจะพัฒนาความสัมพันธ์เลยนะคะ แต่ส้มให้คนโสดระมัดระวังว่าอาจจะเจอคนที่สายเปย์เข้ามาหนักคลั่งรักคุณมาก แต่ว่าเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้ว เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยช้ำเลยในเรื่องคนรักเก่าทั้งฝั่งเขาหรือเราอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะมีการบล็อกหรือเทกันไปได้นะ ความสัมพันธ์ครึ่งเดือนหลังกันยาค่อนข้างเปราะบางสำหรับคนที่มีคนคบหรือคุยนะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ชาวสิงห์อาจจะมีคนเก่าๆเข้ามานะคะมาดูไพ่ Shadow Scape Tarot แนะนำวิธีการวางตัวที่ดีอย่างไรนะคะ กับ ชาวตุลนะคะ ส้มบอกแบบนี้ว่าคนมีคู่เนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ คืออยู่ด้วยกันรวยแน่นอนนะคะ แต่ว่า มีปัญหาในเรื่องของบรรดาญาติๆเชื้อชาติศาสนาฐานะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ หรือญาติๆมามีปัญหาในเรื่องเงินด้วยตลอดเวลา แต่ว่าคุณอยู่ด้วยกันแล้วคุณรวยจริงๆ และอาจจะมีการมั่นหมายแต่งงาน อันนี้แสดงความยินดีด้วยกับหลายๆคู่นะ ยิ่งรักกันแล้วยิ่งรวยจริงๆ คุณทั้งสองคนอาจจะต้องปลีกตัวจากบุคคลใกล้ชิดในครอบครัว เข้ามาคุยกันเวลามีปัญหานะ คุณต้องคุยกันสองคน อย่าไปคุยร่วมกับญาติๆนะคะ เดี๋ยวปัญหามันจะยิ่งลามเนาะ ลำพังคุณทั้งสองคนไม่มีปัญหาอะไรกันหรอก เอาจริงๆแล้วว่าส้มมองแบบนั้น นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นโสดเนาะ คนที่เป็นโสดอะ ระวังคนมีคู่เข้ามา จะมีสายเปย์เข้ามา เนาะ หรือคุณไปเปย์เขาอะ แต่ว่าเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วไหม ในบางคนก็เจอเนื้อคู่เลยก็มี ก็ใช้เวลาในการดู นะคะ จะต้องเป็นคนที่เหมือนกับว่า คุยกับคุณในเรื่องของ การเงินอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่ามันแฟร์ไม่เอาเปรียบคุณอะแล้วก็สืบดูด้วยว่าโสดจริงหรือเปล่านะ ถ้าโสดจริงนี่ต้องแบบ รีบจับเลยอะ <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะ เพราะว่าเป็นสายเปย์อยู่ด้วยแล้วแบบยิ่งรวยนะคะ ดูไพ่นางฟ้านะ ดูไพ่นางฟ้าแนะนำอะไรกับ ชาวตุลบ้างนะคะ ในช่วงกันยาทั้งเดือน Playfulness ร่าเริงสดใส ส้มมองว่า ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนมีคู่จะมีการมาง้อมาคืนดีก็ ถ้าเขาง้อเราก็ อย่างอนนานนะคะ พยายามสดใสเข้าไว้ รักกันกลับไปรักกันไวๆนะคะ ในส่วนของคนโสดเนี่ย ส้มมองว่า ถ้าคนที่เข้ามาโสดจริงๆคุณสามารถไปเดทนะคะ หรือว่าแบบ ส้มมองว่าคุณจะเจอความสัมพันธ์ที่มันน่ารักมากๆสำหรับคนโสด นะคะ จะเจอคุณ หลายคนจะเจอคนที่รู้สึกว่าคุณไว้ใจ คุณรู้สึกอบอุ่น เล่นด้วยได้ น่ารักด้วยได้ นะคะ รู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นมิจจี้นะคะ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าโสดจริงไหมเหมือนเดิมนะคะ วิธีการถามเพื่อนคุณ let your friends help you ถามคนใกล้ชิดคนรอบตัวคุณนะคะ ที่คุณไว้วางใจนะ อย่าไป ให้ถามเพื่อนอันนี้ให้ถามเพื่อนไม่ได้ให้ถามญาติอะ <laughs> ให้เอาตัวห่างๆญาติๆไว้ แต่ว่าให้ถามเพื่อนให้เพื่อนช่วยดู ว่าแบบ เอ้ยคนเนี้ย คิดว่าให้เพื่อนช่วยจับสังเกตอะว่าแบบ คนเนี้ยจริงใจไหม โสดจริงหรือเปล่า ให้เพื่อนช่วยดูว่ามันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย ให้เพื่อนช่วยได้ ให้เพื่อนช่วยดูนะคะ Release your ex นะคะ เอาคนเก่าออก เอาพลังงานเก่าออก คนโสดนะ คนโสดนะ เอาพลังงานเก่าออกเนี่ยมันมีเรื่องของการยึดติดกับคนเก่าๆเนี่ย เนาะ ไม่ชาวตุลเองก็ชาวสองอะ เอาคนออก เอาคนเก่าออกไปเลย นะคะ จากใจจากความสัมพันธ์ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วอะ มีเกณฑ์ว่าอาจจะมีคนเก่ากลับเข้ามาคุณต้องเอาออก นะ คุณต้อง มันเรื่องแบบเนี้ยส้มมองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ ไม่ใช่คนเก่าเสมอไป หรืออาจจะเป็นพลังงานเก่าๆ เป็นพลังงานเก่าๆที่มันไม่ดีเอาออกไป จะได้คุยกันรู้เรื่องขึ้นสำหรับคนที่มีคู่นะคะ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะ ส้มสับสดเพื่อดูเนื้อคู่ของลักษณะเนื้อคู่นะคะ ในช่วงเดือน กันยานะคะ ของชาวตุลนะมีลักษณะยังไงนะ ตรงกับคนรักของคุณไหม ตรงกับคนรักของคุณไหมนะคะ ตรงกับคนที่เข้ามาใหม่ๆหรือเปล่า เนื้อคู่คุณนะ ส้มจะบอกเลย attraction นะคะ เขาจะเป็นคนแบบ มีความสุขกับการอยู่ด้วยตัวเองมานาน นะ แล้วแบบโสดมาเจอโสดอะ ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าได้ใช้ชีวิต โสดอยู่สักพักนึงแล้ว ก็ได้เจอเขาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่า ก่อนหน้าที่จะมาเจอกันอะ ต่างคนต่างอยู่ด้วยตัวเองได้ก็ได้ สำหรับคนที่มีคู่อะค่ะ รู้สึกว่าเวลาที่ห่างกันออกไป เวลาที่ไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันต่างคนต่างก็สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ เพราะฉะนั้นในเวลาที่คุณได้อยู่ด้วยกันเป็นคู่กันหรือว่าได้มาเจอกันอย่างเงี้ย จะรู้สึกว่าเป็นการเติมเต็มจริงๆ ไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเว้าแหว่งแล้วแบบ อีกฝ่ายหนึ่งต้องมาใส่ฝ่ายเดียว ไม่ใช่แบบนั้น นะคะ นี่คือข้อสังเกตที่1 และข้อสังเกตต่อไปคือคุณจะได้ไปเที่ยวด้วยกันฮันนีมูน ขึ้นไพ่ฮันนีมูนนะคะ จะเป็นคนที่ชวนคุณไปเที่ยวคุณ เนี่ย free yourself เขาจะแบบชวนคุณไปเที่ยวอ่ะ ชาวตุล ดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในชาวตุลได้นะ อยู่ในราศีตุลได้เนี่ย เขาจะชวนคุณออกไปอ่ะ free yourself เขาจะชวนคุณออกไปจาก safe zone ในจุดที่คุณอยู่แบบโสดๆมานานแบบหมองๆอ่ะ เขาจะชวนคุณไปเที่ยวฮันนีมูน เขาจะชวนคุณไปเที่ยว คนรัก ถ้าเขาเป็นคนรักที่ดีกับคุณ เป็นคู่ของคุณ เขาจะชวนคุณไปเที่ยว เขาจะอยากให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น จะชวนคุณไปเที่ยว วิธีสังเกตเนี่ย คู่แท้คู่บุญเขาจะชวนคุณไปเที่ยวแค่นี้เลย ส้มย้ำหลายรอบมากๆ และคุณจะได้คุยกัน heart to heart conversation คุณจะได้คุยกันค่ะ ใช้ใจสื่อใจใช้คุยกันด้วยความจริงใจ โดยการพูดคุยนะ ไม่ได้ใช้จิตสัมผัส ใช้การพูดคุย คุยกัน ใช้ความจริงใจ ได้ใช้ความจริงใจในการพูดคุยกัน ในช่วงเวลาที่ได้ไปเที่ยว ได้ใช้เวลาร่วมกันในเดือนกันยาคุณ อันนี้แหละลักษณะคู่แท้ของคุณ ประมาณนี้เลย นะคะ อ่านไพ่ไปแล้วเขินไปอะของชาวตุลน่ะ นะคะ หลายคนจะได้ส้มมองว่าหลายคนจะได้เจอเนื้อคู่ที่ดีที่พาคุณออกไปจาก safe zone ทำให้คุณสดใสร่าเริงอะค่ะ นะคะ ขอบคุณชาวตุลนะคะ ขอให้ชาวตุลมีความรักที่ดี โชคดีในความรักทุกคนแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Hey ไปจะกับรักที่ใด ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮะแน่บอกว่าว่างแต่ไล่ดู story ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกัน จะบอกว่าไม่รู้ใจตัวเองก็ไม่เชื่อ เพราะภาษากายของเธอมันฟ้องแทบจะเขียนชื่อผมลงเสื้อ ใครกันแน่ที่เผลอใจไปก่อน ใครกันแน่ที่รอข้อความตอนนอน ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมใส่ตัวเอง